ใครว่ารถตอนเดียวไม่เท่นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมมีรถหนึ่งคันครับสำหรับใครที่อยากได้รถตอนเดียวนะฮะเรียกว่านำมาจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะฮะผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน ได้รถปีใหม่ๆเลยนะฮะคันนี้เป็น Toyota Hilux REVO Single Cab สองจุดแปด เจ นะฮะสวยๆเรียกว่าเครื่องแรงเน้นบรรทุกสองตันสามตันสี่ตันสะดวกสบายมากๆแล้วก็ไม่ธรรมดาฮะคันนี้แต่งมาให้เรียบร้อยครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กด้านหน้าด้านหลังนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมพาไปชมเลยครับ เดี๋ยวตอนนี้นะฮะเป็นรีโวตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะด้านหน้าใหม่มากนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าอะไรต่างๆนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นโดดเด่นด้วยสีดำตัดสลับกับสีขาวนะฮะแล้วก็เป็นสภาพเดิมโรงงานนะฮะเรียกว่ารถสภาพเดิมๆครับไม่มีงัดแงะไม่มีแกะแน่นอนสภาพเดิมสีเดิมโรงงานเด๊ะๆเลยฮะสวยๆนะฮะคันนี้ใครที่อยากเป็นเจ้าของเดี๋ยวตอนนี้มาดูด้านข้างกันบ้างครับ แล้วก็ตอนนี้มาดูด้านข้างนะฮะแน่นอนตัวนี้เครื่อง สองจุดแปด จะมีสัญลักษณ์ สองจุดแปด ตัวนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นแรงบิดแรงม้าเรื่องการขนของคุณไว้ใจได้อันดับหนึ่งฮะเพราะว่าแรงมากคันนี้แรงจริงๆนะฮะเน้นแบบ อือหือจะเรียกว่าขับซิ่งวิ่งสาวก็ได้นะฮะขับ <laughs> ขับซิ่งวิ่งรับสาวก็ได้นะฮะคันนี้อ่าให้ดูสภาพเดิมโรงงานครับมันจะเป็นล้อแม็กด้านหน้าครับตรงนี้นะฮะไม่มีไว้บรรทุกนะสำหรับล้อหน้านะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบรับน้ำหนักธรรมดาก็จะใส่ล้อแม็กให้ครับขอบสิบแปดนิ้วสีสวยยางสภาพเดิมโรงงานนะฮะล้อแม็กสวยมากมีฝาครอบ Brembo ให้ด้วย นะฮะส่วนด้านหลังนะฮะคันนี้แน่นอนครับแม็กตัวนี้ก็จะเป็นแม็กบรรทุกนะฮะย้ำว่าแม็กบรรทุกแต่ว่าเราไปทำสีอะไรต่างๆเนี่ยมาให้เรียบร้อยฮะเป็นล้อแม็ก อ่าเขาเรียกว่าล้อแม็กวงในนะเป็นแม็กวงในนะยางสภาพตัวนี้เป็นแบบ เน้นแบบบรรทุกหนักๆเลยนะฮะสะดวกสบายสองตันสามตันสี่ตันอะไรก็ว่ากันไปนะฮะส่วนด้านหลังครับก็จะมีตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบ ขนของขนสัมภาระอะไรต่างๆเวลารัดของหรือว่าขนผลไม้อะไรต่างๆสะดวกสบายแน่นอนฮะคันนี้ single cab สวยๆส่วนด้านหลังฮะตรงนี้อ่ะสภาพเดิมโรงงานเลยครับไม่มีงัดแงะแน่นอนสีแบบใหม่ๆเลยนะฮะตรงนี้ไม่มีแบบชนเล็กชนน้อยไม่มีเลยฮะคันนี้เรียกว่ามาแบบเต็มๆเลยนะฮะคันนี้ใครที่เป็นเจ้าของคุณห้ามพลาดครับผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน กว่าบาทครับเดี๋ยวตัวนี้ดูภายในครับผม แล้วก็ใครว่ารถแคปเดี่ยวนะฮะ เขาเรียกว่ายังไงนะใครอยากได้รถแคปเดี่ยวที่แบบสมรรถนะสมบูรณ์ตัวนี้แน่นอนฮะภายในขับรถไปด้วยวิ่งไปด้วยสะดวกสบายด้วยเพราะเครื่องเล่นอะไรต่างๆมาแบบสิบนิ้วจอแบบสัมผัสให้เลยนะฮะทั้งแอร์แบ็กอะไรต่างๆแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่าเรียกว่านาฬิกาแยกอิสระนะฮะมีที่เก็บของมีที่วางแก้วน้ำนะฮะตรงนี้ตรงนี้มีที่แช่ของเย็นด้วยนะฮะตรงนี้อ่านะฮะสวยมากๆไม่ว่าจะเป็นภายในสภาพเดิมเลยฮะทั้งเบาะหนังอะไรต่างๆเนี่ยหัวเกียร์จะมาแบบวัยรุ่นหน่อยนะฮะใส่แบบโยกสะดวกสบายเลยฮะคันนี้สภาพเดิมโรงงานผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน คันนี้ สองจุดแปด เจ ครับ แน่นอนฮะต้องบอกว่ารถซิ่งวิ่งรับสาวนะฮะ Toyota Hilux Revo สองจุดแปด J ตัวนี้นะฮะผ่อนเบาๆเริ่มต้นที่ เก้าพัน กว่าบาทสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของนะฮะ ท่านที่รับชมครับอย่าลืมกดติดตาม Facebook ไลน์ YouTube Instagram แล้วก็ TikTok ด้วยนะฮะทุกช่องทางออนไลน์วันนี้บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครเฮียสำริดคำไพบูลย์แล้วก็ซอแอนนะฮะเป็นผู้บริหารงานเจ็ดสาขาอยากได้รถสวยมาที่บริษัทประเสริฐผลเท่านั้นนะฮะเท่านั้นเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นรุ่นไหนอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะฮะที่ช่อง YouTube ประเสริฐผลรถสวยนะฮะแล้วยังมี Facebook ด้วยนะฮะวันนี้แอดมินท๊อปต้องขอตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ